เสียงเฮนริกตะโกนโหวกเวกอยู่ข้างนอก เฮ้ยของใครมาไปเว้ย ผมชวนวิทยาออกไปนอกห้อง ผมสั่งเผื่อคุณด้วย วิทยาบอก มีอะไรมั่งก็อย่างเคยเฮนริกมันบ่นว่าคุณสั่งรอนสันแก๊สเป็นอันที่หกแล้วตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ <laughs> ก็เข้าเมืองทีไรหายทุกทีนี่ว่าถ้ามีเงินเหลือซื้อของพวกนี้ไว้สิเขาจะกลับสิ้นเดือนขายให้เราถูกๆมีอะไรมั่งปืนยาวลูกกรดติดกล้องเครื่องเล่นจานเสียงไฮไฟแล้วก็เทปสเตอริโอคุณไม่ซื้อเหรอเขาส่ายหน้าต้องส่งเงินให้เมียสิจะเอาที่ไหนเขาจะเอาไปดาวน์รถยนต์น่นทำงานแทบตายแม่ฮุบหมดเหรอวะนี่แหละนะที่เขาว่าทนลำบากยากเย็นเพราะไอเอ็นของเรา <laughs> ผมกับวิทยาหัวเราะขึ้นพร้อมกัน เมื่อเก็บของใช้ส่วนตัวที่สั่งซื้อมาจาก พี เอ็กซ์ ในเวียงจันทร์แล้วผมก็ชวนวิทยาออกมาเดินเล่นข้างนอก อยู่ที่นี่ระวังตัวหน่อยนะปืนใหญ่ห่างเพราะอะไรรองผู้พันที่มาใหม่ไม่น่าไว้ใจใครกันร้อยเอกบุญนำเคยเป็นฝ่ายกลางแล้วไงพี่ชายสองคนของเขาเป็นทหารฝ่ายซ้ายอยู่กองพันที่อยู่ตรงหน้าเรานี่เองเพื่ออะไรรู้เรื่องไหมวิทยาพยักหน้ารู้สิก็กองพันมันยันตรงหน้าเรานี่เลยคุณไม่สังเกตเหรอพวกเงาแต่งตัวเตรียมพร้อมทุกคนทีนี้เลยนอนตามไม่หลับกันละคุณคอยจับตาดูบุญนำไว้นะเห็นท่าไม่ดีก็เป่ามันซะก่อนเลยขอบคุณที่บอกผมตบไหล่วิทยาจะได้คอยระวังสงสัยตอนกลางคืนมันคงแอบพูดวิทยุกับพี่มันด้วยซ้ำเราเคยจับคลื่นได้แต่มันหยุดพูดซะก่อนอย่างนั้นเชียวเหรอก็ดีไปอย่างกลางวันเราอยู่อย่างนี้ทำงานไปกลางคืนต้องถ่างตาคอยดักฟังวิทยุอีกได้ overtime จมไม่ได้พักผ่อนกันละสิ <laughs> แน่นอนแต่ผมนอนเอา overtime นะป่วยการผัดกันเฝ้าพอมันมีเสียงคนพูดมันเลยมาปลุกมียามเฝ้าบ้านเหมือนที่โน่นหรือเปล่าเขาสั่นหัวไม่มีผู้พันไลบอกว่าอยู่ในกองพันรับรองความปลอดภัยเต็มที่บุญนำมาอยู่กี่วันแล้วห้าวันเขานี่แหละผู้พันไม่รู้เรื่องเหรอเขาเป็นคนเตือนเราเองแล้วทำไมเขายอมให้มาอยู่ที่นี่เจ้านายสั่งเป็นทหารไม่มีทางเลือกนี่หัวเดียวกระเทียมลีบคงไม่หนักหนาอะไรมั้งคนเดียวซะเมื่อไหร่มีทหารมาด้วยหมวดหนึ่งผมเกาก้นแรงๆยุ่งละสินั่นไงร้อยเอกบุญนำวิทยาบุยใบให้ดูชายร่างล่ำสันแต่งชุดพรางลายสีเขียวปนดำกับน้ำตาลท่าทางทะมัดทะแมงยืนอยู่ท่ามกลางทหารราวสามสิบคนที่นั่งอยู่กับพื้นดินใต้ต้นไม้ใหญ่ห่างจากเรามากจึงไม่ได้ยินว่าพูดอะไรกันตัวมันใหญ่อย่างนี้ยิงไม่ผิดหรอกผมพูด เสียงดังแพงพางผมและวิทยาหันไปตามเสียงนั้นก็เห็นลิโก้โผล่จากครัวข้างบ้านเอาตะหลิวเคาะกระทะเหมือนตีระฆังพลางตะโกนไอ้กินข้าวไว้วันนี้มีไก่ทอดซะด้วยนะวิทยาได้ยินก็หันมาบอกงั้นไปกันเถอะ ไก่ที่พวกเรากินส่งตรงมาจากอเมริกาใส่มาในกล่องกระดาษแช่เย็นจนแข็งเนื้อนุ่มอร่อยมากการกินอยู่ของพวกเรานั้นดีกว่าพวกแนวหลังมากทีเดียวเจ้าสอยซึ่งเป็นทหารรับใช้ของเราคนเดียวที่ตามมาอยู่ด้วยอ้วนผิดปกติจากคนอื่นเพราะได้กินแต่อาหารดีๆหลังอาหารผมควักบุหรี่ออกมาจุดสูบไอ้สอยทำท่ากระลิ้มกระเหลี่ยผมรู้ทันจึงส่งให้มันมวนหนึ่ง ขอบใจหลายนายครู มึงเอาเมียมาอยู่ด้วยหรือเปล่าวะ ผมถาม มันจุดบุหรี่สูบพ่นควันฉุยแล้วเอ่ย ไม่อยากเอามาแต่มันตามมา พาไปไว้ไหนปลูกกระต๊อบอยู่บนเขาหลังบ้านนี่เอง ต่อเผื่อกูห้องหนึ่ง ผืนฟากมันดังนะนายครู คุยอะไรกัน เสียงเฮนริกถาม ผมมองเห็นไม้อัดแผ่นกว้างยาวเท่ากันเป็นสี่เหลี่ยมกองอยู่หน้าบ้าน ไม้เหล่านี้ใช้รองสัมภาระที่ทิ้งร่มชูชีพลงมาจึงตอบ เขามาขอไม้ไปทำบ้าน ไม่อะไร เฮนริกเหลียวมองเมื่อผมชี้ให้ดู โอเคเราบอกชาวบ้านเลยใครอยากได้มาขนเอาไป เฮ้ยเอาไว้ปูพื้นบ้านเรามั่ง เพอร์ไลท์บอกสอยมึงเอาไม้นี่ไปปูบ้านให้เต็มก่อนแล้วไปทำเรือนมึงที่เหลือแจกชาวบ้านไป ผมสั่ง รับ มันรับคำ ขอแรงพวกเราทุกคนช่วยกันขุดหลุมส้วม เพอร์ไลท์หันมาสั่งบ้าง บ่ายนี้ไม่ต้องฝึก ไม่ว่าอยู่ที่ไหนพวกอเมริกันรักษาความสะอาดดีมากถึงแม้จะเป็นป่าดงพงไพรขยะมูลฝอยกระป๋องเปล่าไม่มีปลาทิ้งเกลื่อนกลาดอย่างบ้านเราเขาขุดหลุมทิ้งเป็นที่เป็นทางใช้เบนซินราดแล้วจุดไฟเผามันทุกวันบริเวณบ้านก็โรยปูนขาวโดยรอบจะทิ้งก้นบุหรี่เปะปะก็ไม่ได้เราใช้ปอกลูกปืนใหญ่ทำที่เขี่ยบุหรี่พอเต็มก็โยนทิ้งเลย บ่ายวันนั้นเราผัดกันขุดดินตอนไหนติดหินก็ใช้ดินระเบิดซีโฟเป็นแท่งสีขาวเหมือนเทียนแต่อำนาจร้ายแรงเจาะเข้าไปในรูทำให้สะดวกมาก ยังไม่ทันค่ำหลุมก็ลึกเกือบสองช่วงตัวต้องใช้ไม้ไผ่ทำเป็นพระองค์ไต่ลงไปทำอย่างกับเอาไว้ขี้สักสิบปีริโก้ผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุระเบิดถูกเวรทำกับข้าวเลยขอตัวไปประกอบอาหารคลาร์กซึ่งต้องลงหลุมเป็นผัดหลังต้องทำหน้าที่จุดระเบิดเองพอเอาบุหรี่จี้ชนวนเสร็จก็ตะโกน ไฟนอน คำนี้มีความหมายว่าระเบิดถูกจุดแล้วซึ่งใช้กันในหมู่พวกทำเหมืองในอเมริกาเพื่อเตือนคนในหลุมใกล้เคียงให้หนีเพราะอาจมีอันตรายจากหินพังทับคลาร์กรีบปีนพะองไม้จะขึ้นมาแต่ไอ้ไม้ไผ่เจ้ากรรมคงทานน้ำหนักไม่ไหวหักดังกรอบหมอประจำทีมเลยตกแอกลงไปนอนใกล้ๆชนวนระเบิดคนอื่นพาหนีหมดเพื่อหลบสะเก็ดหินคลาร์กรีบตะกุยตะกายข้างบ่อยังหมดหวังเพราะชนวนแบบนี้ฝังจมลงไปในรูอัดด้วยหินแน่นไม่มีทางดับได้ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยหมอตะโกนเสียงหลงพยายามโดดจับขอบหลุมแต่ก็ลื่นตกลงไปอีกผมล้มตัวลงนอนพังภาพเอื้อมมือลงไปให้เกาะพอคว้าได้มั่นหมอดึงตัวขึ้นมาจนตัวผมเกือบไหลลื่นตกลงไปอีกคนต้องรีบเอามือข้างหนึ่งคว้ากอหญ้าปากหลุมยึดไว้แน่นพอคลาร์กขึ้นมาได้ก็ล้มฟุบข้างๆตัวแล้วระเบิดก็แตกตุ้มดังสนั่น เกือบไปแล้วไม่เล่า คลาร์กคางเสียงเกลือเนื้อตัวสั่นเทา ขอบใจนะธนาที่ช่วยชีวิตอัวเรื่องเล็กว่ะผมลุกขึ้นปัดขี้ฝุ่นตามตัว อัวจะจำบุญคุณลือไว้จนตาย เกิดอะไรขึ้นครับเพอร์ไลท์ถาม กระไดชิบหายนะมันเสือกหัก มาช่วยกันขนหินออกเว้ยหัวหน้าทีมตะโกนเรียกคนอื่นๆผมเลิกแล้วนะคลาร์กพูดวันนี้พอกันที และตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันที่มีอันต้องจากกันคลาร์กดีต่อผมเหลือเกินพยายามสอนผมทุกสิ่งที่ผมไม่รู้มาก่อนช่วยเหลือในสิ่งที่พอช่วยได้ถึงขนาดชวนไปอเมริกาด้วยโดยบอกว่าเมื่อเขากลับถึงบ้านแล้วจะส่งเงินมาให้เป็นค่าเครื่องบินจะออกเงินให้เรียนมหาวิทยาลัยจนสำเร็จและจะหางานทำในอเมริกาให้เสียด้วยผมฟังอย่างไม่สู้สนใจนักแต่พอเขาบอกว่าจะยกน้องสาวให้ก็เลยรีบรับคำ อย่าล้อเล่นนะเว้ยเรื่องนี้คนไทยถือยังไงวะบอกว่าจะยกให้แล้วบิดพลิ้วไม่ได้นะโอ้พูดจริงๆแต่หรือต้องรอหลายปีหน่อยนะผมขมวดคิ้วทำไมวะน้องสาวโอ้เพิ่งสิบขวบ <laughs> เลี้ยงต้อยไว้ก่อนก็ได้วะคลาร์กงงที่ผมหัวเราะจนถึงกับต้องถาม What's matter งั้นอีกห้าปีว่าถึงจะไปนะเว้ย เราสนิทกันมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหมอเป็นต้องมาดึงผมไปด้วยเสมอเช่นคืนวันหนึ่งขณะที่ผมกำลังหลับสนิทก็มีคนมาปลุกคลาร์กนั่นเองผมรีบลุกขึ้นแล้วถามมีอะไรชาวบ้านคนหนึ่งมาหาฟังไม่รู้เรื่องคลาร์กชี้ไปที่ชายสูงอายุคนหนึ่งแต่งกายแบบชาวบ้านยืนอยู่หน้าห้องนอนผมเดินไปถามทั้งขี้ฟันมีอะไรลุง ลูกสาวผมครับมันออกลูกตายอยากให้นายหมอไปช่วยดูเอ้าตายแล้วนายหมอจะช่วยได้ยังไงเด็กตายนะครับแต่แม่ยังอยู่งั้นเหรอแล้วผมก็หันไปอธิบายให้คลาร์กฟังเขารีบกุลีกุจอพาไปที่เต็นท์พยาบาลข้างบ้านหยิบย่ามใส่เครื่องเวชภัณฑ์ออกมา ไปลุงนำทางสิผมสั่งเมื่อพร้อมแล้วเราเดินกันไปเงียบๆท่ามกลางแสงจันทร์สว่างไปในหมู่บ้านนั้นพักใหญ่ก็ถึงเรือนฝากระดานแฝดที่จุดตะเกียงสว่างไสวหลายดวงผู้คนเดินกันขวักไขว่ชายชราพาเราขึ้นไปบนบ้านเข้าไปในห้องห้องหนึ่งซึ่งมีหญิงคนเจ็บนอนอยู่มีคนห้อมล้อมอยู่เต็ม ไล่คนออกไปให้หมดคลาร์กสั่งผมบอกชายชราแต่คำตอบที่ได้รับก็คือญาติพี่น้องมาคอยดูใจไล่ไม่ได้ครับคลาร์กถึงผมตัวเองด้วยความหัวเสียเมื่อผมแปลให้ฟัง แล้วคนป่วยจะมีอากาศหายใจยังไงวะ หญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงหัวนอนคนเจ็บมองดูผมด้วยดวงตากลมโตมีน้ำตาคลอเต็มใบหน้าเธองามเด่นกว่าใครไอ้ธนาจึงวางมาตามแบบฉบับด้านได้อายอด น้องจ๋าช่วยบอกคนอื่นให้ออกไปก่อนได้ไหมจ๊ะหมอจะได้ทำงานสะดวก เธอพยักหน้าพลางส่งภาษาลาวทุกคนก็ลุกขึ้นโดยท่าทีไม่พอใจคงเหลือแต่เธออยู่เพียงคนเดียวคลาร์กหยิบหูฟังออกมาแล้วลงมือตรวจ ถามเขาสิว่าคอรกมันออกมาหรือยังตอนนั้นผมไม่รู้เลยว่าคอรกมันหมายถึงสายรกเพราะศัพท์หมอไม่ค่อยกระดิกหูคลาร์กเสียเวลาอธิบายอยู่เป็นนานจึงเข้าใจผมหันไปถามแม่สาวตาโตผู้นั้นเธอจึงตอบว่า รกมันยังไม่ออกพี่สาวถึงแย่ คลาร์กรู้เข้าก็น่าเสียงัดเอาเครื่องวัดความดันโลหิตมารัดแขนคนไข้มือหนึ่งบีบลูกยางลมอีกข้างจับชีพจรตามมองเข็มนาฬิกาพอเสร็จก็ถอนใจดังเฮือกเป็นไงมั่งผมถามความดันต่ำมากน่ากลัวอันตรายต้องส่งโรงพยาบาลจึงจะรอดช่วยอะไรไม่ได้เหรอจะฉีดยากระตุ้นหัวใจให้ถ้าอยู่ถึงเช้าก็พอมีหวังตายเหรอไอ้บ้าพอมีหวังก็ใส่ chopper ไปในเมืองได้ไง คลาร์กฉีดยาเสร็จอยู่ครู่คนป่วยก็ลืมตามองเธอคลางเบาๆช่วยฉันทีปวดท้องเหลือเกิน หมอรู้จากที่ผมแปลก็แนะนำว่าเอาน้ำร้อนประคบที่ท้องกระเป๋านี่นะเขาควักกระเป๋าน้ำร้อนจากยามยื่นให้สาวงามที่นั่งอยู่ใกล้ๆเธอรับไว้จับพลิกไปมาเปิดยังไงมาส่งมานี่พี่จะสอนให้ผมว่าเข้านั่น จันสวยเอามานี่เสียงพ่อเฒ่าเรียกผมจึงทราบทันทีว่าแม่นี่เองที่วิทยากำลังฝนหัวคิวอยู่รูปร่างน่ากินไม่ใช่เล่น ผมและคลาร์กเฝ้าดูคนป่วยจนสิ้นใจเมื่อตอนใกล้รุ่งหมอหน้าดำคล้ำเครียดเดินลงจากบ้านด้วยท่าทางเหมือนคนแก่ผมเองก็รู้สึกเศร้าใจที่ไม่อาจช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันไว้ได้ โอ้ไม่อยากเป็นหมอเลยว่ะคลาร์กพูดขึ้นระหว่างเดินทางกลับอย่าเสียใจไปเลยหรือก็พยายามสุดฝีมือแล้วนี่หว่าหมอถอนใจเฮือกใหญ่สุดกับผีอะไรว่าไม่เคยเรียนทางผดุงครรภ์เลยเอ้าไม่สอนทุกอย่างเหรอวะในอเมริกาสอนเป็นอย่างๆไม่ได้รวมทั้งหมดผมพยักหน้างั้นเหรอ คลาร์กก็เริ่มอธิบายอย่างยืดยาวผมเอออไปตามเรื่องพอผ่านบ้านสีแก้วจึงแวบเข้าไปในประตูรั้วปล่อยให้หมอเดินพูดพร่ำอยู่คนเดียวสักครู่เขาหยุดชะงักเหลียวมอง เฮ้ยปล่อยให้อ้วพร่ำอยู่ได้ <laughs> ผมหัวเราะก่อนเอ่ยหรือไปก่อนอัวจะแวะขี้รีบมานะเว้ยวันนี้ไม่มีคนทำงานวิทยาไงเขาได้ลาพักไปกับอดัมวันนี้เออเดี๋ยวตามไป ผมโบกมือให้แล้วกลับเข้าบ้านสีแก้วจะก้าวขึ้นบันไดก็สวนกับหญิงวัยกลางคนหิ้วข้องปลาสวนลงมาจึงทักไปไหนป้าหาปลายาในภาษามาทำไมแวะเยี่ยมสีแก้วหน่อยนึ่งข้าวอยู่ในครัวแน่ ก้าวจบก็พละไปผมก้าวขึ้นนอกชานเห็นตาพ่อนั่งมวนใบยาอยู่ตรงประตูสีแก้วพอรู้ว่าผมมาก็ยิ้มแย้มออกมาต้อนรับผมจึงเอ่ยกับเธอเบาๆพอได้ยินกันสองคน คิดถึงจังเลยพี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็เมื่อเห็นนี่แหละทรวงอกเธอสะท้อนขึ้นลงผมกระซิบคืนนี้จะมาคุยด้วยนะ แล้วผมก็กลับมาบ้านพักทอดไข่กับเบคอนเสร็จกำลังนั่งกินเสียงกระสุนปืนใหญ่ดังวิวมาตกระเบิดตูมทางกองพันแล้วก็ติดตามอีกหลายนัดตกลงบนเขาหลังบ้านบ้างพวกอเมริกันทิ้งถ้วยกาแฟวิ่งลงหลุมกันหมดนอกจากอดัมกับวิทยาที่คว้าเป้หลังโกยแนบไปนอนในคูข้างลานจอดเฮลิคอปเตอร์ ผมยังนั่งกินอย่างใจเย็นเพราะมั่นใจในหลวงพ่อวัดปากน้ำที่ห้อยคอซะอย่างมึงยิงได้ก็ยิงไปสิวะกูไม่กลัว กินเสร็จเสียงระเบิดก็สงบลงอเมริกันทยอยออกจากหลุมเดินเข้ามาในบ้าน เฮลิกับธนาเรียกทหารมาฝึกข้างเต็นท์พยาบาลเพอไรสั่ง หรือต้องทำงานให้คลาร์กด้วยนะเช้านี้โดนเข้ากี่คนก็ไม่รู้พวกเจ็บมากส่งขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไป วันนั้นทั้งวันผมต้องวิ่งวุ่นจนรู้สึกว่าทำงานเกินค่าแรงไปเยอะง่วงก็ง่วงเพราะเมื่อคืนนอนเดี๋ยวเดียวเท่านั้นพอกินอาหารเย็นเสร็จก็ต้องวิ่งลงหลุมหลบลูกปืนใหญ่อีกจริงอย่างที่วิทยาบอกลูกปืนไม่มีหลงเข้าไปในหมู่บ้านเลยแม้แต่นัดเดียวทหารในกองพันโดนสะเก็ดระเบิดบาดเจ็บเล็กน้อยเพียงสามคนผมไม่มีโอกาสเลื้อยไปหาสีแก้วเลยเพราะหัวหน้าทีมคอยเรียกตัวตลอดเวลาพอเหลือล่ามเพียงผมคนเดียว เย็นวันหนึ่งคลาร์กเรียกผมเข้าไปในเต็นท์พยาบาล โอ้จะสอนวิธีฉีดยาให้ เห็นบ่อยๆก็พอทำได้หรอกวะ ต้องฉีดให้ถูกหลัก มิฉะนั้นเกิดอันตรายได้ คลาร์กว่าพลางเอานิ้วเขียนเป็นรูปตัวดีใหญ่ลงบนผ้าคลุมเตียง นี่สมมติเป็นสะโพกคน ผมพยักหน้า หมอเอานิ้วขีดเป็นกากบาทขวางตัวดีแล้วอธิบายต่อ ต้องแบ่งสี่อย่างนี้แล้วพุ่งเข็มเข้าปักมุมบน ทำไม เป็นที่ตั้งของกลุ่มกล้ามเนื้อไม่มีเส้นเลือด แต่อาจหลงอยู่ได้ในกรณีที่บางคนผิดปกติ แล้วจะรู้ได้ยังไง พอปักเข็มลงไปต้องดึงสลิงถอยกลับให้หลอดมันดูดขึ้นมานิดนึง เพื่ออะไร ถ้าบังเอิญไปตรงเส้นเลือด มันก็จะเข้ามาในหลอดให้เห็นไง ฉีดไม่ได้งั้นเหรอ คลาร์กสั่นหัวทันที ยาเพนิซิลลินจีไซเดียมพวกนี้ใช้ฉีดเข้ากล้ามเนื้อเท่านั้น ถ้าเกิดหลงเข้าเส้นเป็นไง อาจทำให้คนไข้ช็อกตายได้ มีวิธีแก้ไหม หมอพยักหน้าแล้วหยิบขวดยาฉีดสีน้ำตาลที่วางบนโต๊ะใกล้เตียงให้ดู ยานี่จะช่วยให้หัวใจเต้น ใช้ฉีดเข้าเส้นหรือแทงตรงหัวใจเลย ผมสะดุ้ง เฮ้ย ไม่ตายเหรอ รอด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ตาย ผมตีหน้าตายถาม คลาร์กแยกเขี้ยว ก็เออสิวะ <laughs> ผมหัวเราะ หมอถามอีก ยังไง คิดว่าพอทำได้ไหม ถ้าจำเป็นคงพอไหวนะ ลองฉีดให้ดูเป็นตัวอย่างสักรายสิ ใคร เรียกไอ้สอยมาสิ มันไม่ได้เป็นอะไรนี่หว่า เฮ้ย ฉีดยาบำรุงไม่มีอันตรายนะ ผมออกมาที่ประตูตะโกนเรียกไอ้สอย ครู่เดียวมันก็วิ่งตักตักมาหา อะไรกันนายครู ขึ้นไปนอนบนเตียง ถลกกางเกงลง มันน่าตื่น จะสักยาค่อยเหรอ เออ ยาหยัง มันสงสัย สักแล้วมีกำลังเว้ย ทีนี้ไอ้สอยยิ้มแป้น งั้นเอาสองเข็มเลยนายครู กล่าวจบก็ขมีขมันย้ายพุงขึ้นนอนบนเตียง คลาร์กส่งสลิงให้ผม ในนั้นมีน้ำยาใสๆ ที่เข็มมียางหุ้มแบบสำเร็จรูปไม่ต้องต้ม แล้วหมอก็เอาสำลีชุบแอลกอฮอล์ขีดสะโพกเจ้าสอยเป็นรูปกากบาท ผมจึงปักฉึกตรงตำแหน่งที่หมายพลางถาม นี่ยาอะไร วิตามินบีรวม มีประโยชน์มากสำหรับคนเรา ผมพยักหน้าชักเข็มออกแล้วโยนทิ้งถังขยะไปทั้งหลอด หมอเอาสำลีก้อนเดิมคลึงตรงรอยเข็มแล้วบอก ใช้ได้ แต่ก่อนจะปักเข็มควรเอามือข้างหนึ่งตบก้นคนไข้ซะก่อน ผมขมวดคิ้ว ตบก้นเพื่ออะไร คนไข้จะสะดุ้งกล้ามเนื้อเกร็งเพราะกลัวเข็ม พอเราตบเขาจะนึกว่าโดนฉีดแล้ว กล้ามเนื้อก็คลายตัว ตอนนี้เราพุ่งชึกเข้าไปเลย ถ้ากล้ามเนื้อเกร็งเป็นไง อาจทำให้เข็มหักต้องผ่าออก เอาละบอกจะสอยไปได้แล้ว พอทหารรับใช้ออกจากเต็นท์ไปแล้ว หมอก็เปิดกล่องกระดาษส่งหลอดเพนิซิลลินสำเร็จรูปมาให้ผมถือไว้แล้วถอดกระดุมกางเกง เฮ้ย เล่นอะไรวะ ผมถาม คลาร์กยิ้มแย่ๆ ส่งสำลีที่ชุบแอลกอฮอล์ให้ผมก่อนขึ้นนอนบนเตียง ช่วยฉีดให้อัวที ผมแหกปากหัวเราะเสียงลั่น <laughs> นี่โดนดีเขาแล้วเหมือนกันเหรอ เออ แล้วอย่าปากมากเล่า เห็นอัวเป็นคนไงวะ ผมชักยัว ขอโทษที แล้วอย่าลืมมาฉีดให้อัวทุกหกชั่วโมงนะ หมอถือโอกาสสอนเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์อีกมากมายจนฟังไม่ไหวเพราะศัพท์ยากๆทั้งนั้น ต้องทำเป็นง่วงนอนปิดปากหาววอดแล้วขอตัวขึ้นนอนก่อนจะหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย